ก็กลับมาพบกันนะคะในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ ยังคงเป็นเรื่องนะคะที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะการอาหารในชีวิตประจำวันบายครูชมบีโดยก็ยังอยู่ในเรื่องขององค์ประกอบทางเคมีอาหารนะคะ ตัวที่ 4 แล้วนะคะก็คือในกลุ่มของวิตามิน โดยในวันนี้นะคะหลังจากที่เราได้พูดคุยกันมานะคะในหลายๆเทปนะคะสารอาหารนะคะก็มีด้วยกันทั้งหมด 5 หมู่นะคะเราก็แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันคือกลุ่มที่เป็นสารอาหารแล้วก็ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะก็จะมีโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรต ส่วนในสัปดาห์นี้ค่ะเราก็จะเริ่มในกลุ่มของที่เป็นสารอาหารหลักนะคะแต่ว่าไม่ได้ให้พลังงานกับร่างกาย แต่ถึงจะไม่ได้ให้พลังงานกับร่างกายค่ะก็เราไม่สามารถที่จะขาดสารอาหารตัวนี้ได้เลยนั่นก็คือวิตามินนะคะ วิตามินนะคะเขาก็เป็นหนึ่งในสารอาหารหลัก 5 หมู่นะคะที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะตั้งแต่เราเรียนหนังสือในสมัยเด็กๆนะคะทางเรื่องโภชนาการ ตัววิตามินเนี่ยนะคะร่างกายเราต้องการในปริมาณที่น้อยนะคะหรือบางชนิดเนี่ยเราก็ต้องการในปริมาณที่น้อยมากๆแต่เราไม่ใช่ว่าไม่ต้องการเลยนะคะ ก็ยังคงต้องการอยู่แต่ในปริมาณที่ ไม่ได้มากจนเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนั่นเองค่ะ วิตามินนะคะยังเป็น มีบทบาทหลายๆบทบาทนะคะในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องเป็นโคเอนไซม์นะคะคอยทำงานร่วมกับเอนไซม์อื่นๆนะคะเพื่อช่วยให้เอนไซม์เหล่านั้นเนี่ยทำงานได้ดีในระบบต่างๆของร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย่อยอาหาร นะคะหรือว่าเป็นเรื่องของการช่วยนะคะให้อวัยวะภายในของเราแต่ละส่วนเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น และทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ การที่เราเนี่ยต้องการวิตามินนะคะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็เป็นเพราะว่าร่างกายเราไม่สามารถสร้างวิตามินได้เราต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นความสำคัญของวิตามินแล้วใช่ไหมคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเราก็เลยจัดให้วิตามินเนี่ยเป็นสารอาหารรองนะคะหรือ เราอาจจะ พูดได้ว่าการที่เป็นสารอาหารรองเนี่ยเนื่องจากว่าสารอาหารหลักๆที่เขาดูแลในส่วนต่างๆของร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นการเจริญเติบโตหรือว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะบำรุงรักษาอวัยวะต่างๆของร่างกายเราเนี่ยก็มีบทบาทชัดเจนส่วนวิตามินก็ชัดเจนเช่นเดียวกันแต่เราต้องการในปริมาณที่น้อยกว่าเท่านั้นค่ะ ในส่วนต่างๆของร่างกายเรานะคะถ้าเราพูดถึงร่างกายเรานะคะตั้งแต่ศีรษะนะคะจรดปลายเท้าเลยเนี่ยทุกส่วนค่ะต้องการวิตามินนะคะมาดูแล ทุกส่วนเลยนะคะวิตามินของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะวิตามินของเราก็มีตั้งแต่วิตามิน A นะคะวิตามิน B วิตามิน B ก็แบ่งย่อยไปเยอะเลยนะคะเป็น B1 นะคะ B2 B3 ไล่เรียงไปจนถึง B12 นะคะแล้วก็มาเป็นวิตามิน C วิตามิน D วิตามิน E แล้วก็วิตามิน K ซึ่งแต่ละส่วนนะคะก็จะมีบทบาทชัดเจนอย่างถ้าเป็นวิตามิน A เราก็ได้ยินกันอยู่บ่อยๆว่าจะดูแลในส่วนของเรื่องระบบสายตานะคะหรือจะเป็นในส่วนของวิตามิน C อันนี้ก็เป็นเรื่องของกระดูกฟันนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของผิวพรรณนะคะเช่นเดียวกับวิตามิน E เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นนะคะทางด้านผิวพรรณแล้วก็บริเวณส่วนต่างๆของร่างกายเราอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดวงตานะคะหรือว่าเป็นเรื่องของ จอยหรือข้อต่อต่างๆในร่างกายเรานะคะ แล้ววิตามินเนี่ยนะคะก็มีความสำคัญนะคะในแต่ละ บทบาทของเขาโดยกลุ่มของวิตามินอย่างที่บอกไปนะคะว่ามีหลายชนิดมากนะคะ ถ้าจะให้ทำการแบ่งกลุ่มเราก็จะแบ่งกลุ่มวิตามินเนี่ยออกเป็น2กลุ่มคือวิตามินกลุ่มที่ละลายได้ในน้ำกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือวิตามินที่ละลายในไขมัน ก่อนที่เราจะไปแบ่งกลุ่มกันนะคะเรามาดูภาพรวมกันก่อนว่าแล้ววิตามินแต่ละตัวเนี่ยเขามี บทบาทเฉพาะอะไรบ้างอย่างวิตามิน A นะคะวิตามิน A เนี่ยเขาก็ มีผลนะคะชัดเจนเลยนะคะกับบริเวณในส่วนของระบบสายตา โดยในเรื่องของ การที่จะช่วยให้ระบบสายตาเราเนี่ยดีนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานได้เต็มที่ แล้วก็ดูแลในส่วนอื่นๆให้เราเพิ่มเติมด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบเรื่องของ ภูมิคุ้มกันในร่างกายเรานะคะแล้วก็เรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกายเรา โดยเวลาวิตามินเหล่านี้นะคะถ้าบางคนได้รับในอาหารอย่างเพียงพอระบบต่างๆก็จะมีประสิทธิภาพเต็มที่แต่ถ้า ไม่ได้รับวิตามิน A อย่างเพียงพอก็จะเกิดอาการ เกิดขึ้นนะคะบางทีเนี่ยอาจจะมี ลักษณะอาการที่รุนแรงนะคะเราอาจจะเรียกว่าเป็นโรคหรือมีลักษณะอาการที่เกิดอย่างเฉียบพลันเลยก็เป็นได้อย่างในกรณีของวิตามิน A นะคะก็จะเคยมีปัญหาที่พบว่าในเด็กเล็กนะคะที่อยู่ในวัยที่ กินนมนะคะเป็นอาหารหลักของเขาเนี่ยก็คือในวัยทารกนะคะ ถ้าเขาขาดวิตามิน A ไป ก็จะแสดงลักษณะอาการออกมาก็คือเขาจะเป็นโรคตาบอดในเวลากลางคืนนะคะลักษณะแบบนี้เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากว่า นมนะคะน้ำนมเนี่ยที่ได้กินเข้าไปเนี่ยไม่มีวิตามิน A อาจจะไม่ได้รับจากน้ำนมแม่นะคะอาจจะเป็นน้ำนมที่ได้จากการ เป็นเรื่องของการใช้นมข้นหวานนะคะมาละลายในน้ำนะคะหรืออาจจะเปลี่ยนเป็น นมรูปแบบอื่นๆนะคะที่ไม่ได้มีคุณภาพเพียงพอวิตามิน A เลยขาดไป นะคะดังนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่าภายหลังเนี่ยวิตามิน A นะคะได้มีการเติมลงไปในผลิตภัณฑ์นมข้นหวานนะคะที่วางขายในประเทศไทยของเราแล้วก็มีการระบุไว้ชัดเจนนะคะว่ามีการเติมวิตามิน A ลงไปดังนั้นค่ะถ้าเราไม่สามารถที่จะห้ามนะคะไม่ให้ใครเนี่ยเอานมข้นหวานมาเติมน้ำแล้วใช้ในการเลี้ยงเด็กทารกได้เราก็เสริมวิตามิน A เหล่านี้ลงไปช่วยแทน อันนี้ก็เป็นหนึ่ง ตัวอย่างนะคะที่ แสดงถึงความสำคัญของวิตามินนะคะต่อร่างกายของเรา หรือจะเป็นอย่างในส่วนของวิตามิน E นะคะวิตามิน E เนี่ย บทบาทหลักๆของเขาเลยเนี่ยเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะมีผลนะคะคอย ต่อต้านในเรื่องของอนุมูลอิสระที่เป็น free radical ในร่างกายเรา แล้วก็ จะส่งผลนะคะเมื่อร่างกายเราเนี่ยมีอนุมูลอิสระน้อยนะคะก็จะทำให้ระบบต่างๆของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็มีความ สดใสนะคะแล้วก็มีความสมดุลมากขึ้นอย่างชัดเจนเลยก็คือเรื่องของผิวพรรณนะคะถ้าเราเนี่ยมีระบบในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ดีในร่างกายเรานะคะมีวิตามิน E เพียงพอนะคะระบบของเราไม่ได้เกิดการบกพร่องแต่อย่างใดก็จะแสดงออกมาถึงลักษณะกายภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณนะคะแล้วก็ในเรื่องของ การ ดำรงชีวิตนะคะในส่วนของเล็บนะคะผมก็จะมีการ เจริญเติบโตที่สมบูรณ์นะคะไม่ได้มีการเกิดอาการเป็นผมงอกนะคะหรือว่าผิวหนังแห้งเหี่ยวนะคะแต่อย่างใด โดยวิตามิน A นะคะเราก็สามารถวิตามิน E นะคะเราก็จะพบได้นะคะในผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำมัน นะคะไม่ว่าจะเป็นจากพืชหรือว่าจากสัตว์นะคะก็จะอุดมไปด้วยในส่วนของวิตามิน E ในอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะของวิตามินก็จะเป็นวิตามิน C วิตามิน C เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะเพราะว่าวิตามิน C เนี่ยมีมากในผลไม้ แล้วก็ในผักนะคะรวมถึงอาหารบางชนิดก็มีวิตามิน C ด้วย วิตามิน C เนี่ยนะคะเขาก็จะมีประสิทธิภาพในเรื่องของเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเช่นเดียวกับวิตามิน E แล้วก็มีในเรื่องของการช่วยในการสังเคราะห์คอลลาเจนให้แก่ร่างกายโดยถึงระบบภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายเราวิตามินซีก็สำคัญ อย่างหลาย ๆ ครั้งนะคะที่เวลาอากาศบ้านเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงจากร้อนมาหนาวหรือมาฝน ก็จะเห็นว่า จะมีโฆษณานะคะถึงผลิตภัณฑ์อาหารหรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีการใช้วิตามินซีเนี่ยเป็น ส่วนผสมหลักนะคะก็จะพูดนะคะแล้วก็แนะนำนะคะถึงการที่ให้ผู้ที่ดูแลตัวเองในช่วงอากาศเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยใส่ใจเรื่องการ ได้รับวิตามินซีนะคะซึ่งก็เกี่ยวข้องกับในส่วนของบทบาทหน้าที่ของวิตามินซีเขาโดยตรง แต่ถ้าเราไม่ได้ทานอาหารเสริมนะคะเราเป็นคนที่ทานผักผลไม้เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นผักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะก็จะมีวิตามินซีสูง ก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเรา โดยที่ไม่ต้องทานอาหารเสริมก็ได้นะคะเพราะว่าวิตามินเหล่านี้เนี่ยถ้าเราทานในปริมาณที่มาก ร่างกายเราก็จะไม่สะสมนะคะ ร่างกายเราก็จะขับออกมาพร้อมกับปัสสาวะแล้วก็อุจจาระนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ วิตามินทั้งหมดที่เราพูดกันนะคะในภาพรวมเนี่ยก็ จะมีความสามารถในการคงตัวตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเนี่ยที่แตกต่างกัน และเมื่อเรานำผักผลไม้หรือวัตถุดิบต่างๆนะคะมาใช้ในการแปรรูปอาหาร เขาก็จะมีความสามารถในการคงตัวในอาหารเนี่ยแตกต่างกันเช่นเดียวกัน อย่างในส่วนของวิตามินซีวิตามินซีนะคะก็จะ ถ้าเป็นในภาพนะคะก็จะ อีกชื่อหนึ่งของวิตามินซีก็คือ ascorbic acid นะคะอันนี้ก็คือวิตามินซี วิตามินซีเนี่ย ก็จะมีความสามารถนะคะในการคงตัวในสภาวะที่เป็นกลาง นอกนั้นในสภาวะอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกรด เป็นด่างนะคะหรือสภาพที่สัมผัสกับอากาศหรือโดนออกซิเจน หรือมีแสงหรือได้รับความร้อนไม่สามารถที่จะคงตัวได้นะคะดังนั้นเนี่ยวิตามินซีค่อนข้างที่จะไวต่อสภาวะต่างๆ ก็คงมีหลาย ๆ คนนะคะตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วผลิตภัณฑ์อาหารที่เราทานเนี่ยเราจะได้รับวิตามินซีมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ถ้าจะให้ดีนะคะควรจะรับประทานจากผักผลไม้สด เราก็จะได้รับวิตามินซีเต็มๆมากกว่าผักผลไม้แปรรูป ยิ่งถ้าเอามาอบแห้งนะคะหรือว่าเอามาผ่านกระบวนการความร้อนที่รุนแรงต่างๆเนี่ยวิตามินซีแทบจะไม่มีเลย และถ้าเป็นในผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นน้ำผลไม้ UHT นะคะหรือเป็น ผลิตภัณฑ์กระป๋องนะคะผักผลไม้กระป๋องอย่างนี้เนี่ยก็ถ้า อยากจะได้รับวิตามินซีนะคะทาง ผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็จะทำการเติมวิตามินซีสังเคราะห์ลงไปแทน ซึ่งก็เป็นเกรดที่เราสามารถทานได้นะคะแต่ถามว่าเป็นวิตามินซีจากธรรมชาติที่เราได้จากธรรมชาติแท้ๆของผักผลไม้นั้นไหมก็คงไม่ใช่นะคะแต่ได้วิตามินซีสังเคราะห์ก็สามารถทดแทนกันได้เช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นในส่วนของภาพรวมนะคะวิตามินนะคะที่ให้เห็นนะคะถึงความสำคัญกับการ ดำรงชีวิตของเรานะคะโดยที่วิตามินเนี่ยอย่างที่บอกถ้าเราได้รับระบบต่างๆก็จะอยู่ในสภาวะปกติแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานแต่ถ้าขาดนะคะก็จะเกิดผลกระทบข้างเคียงขึ้นได้แล้วก็ถ้ายิ่งขาดมากๆเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการรุนแรงนะคะมีผลชัดเจนนะคะกับระบบต่างๆของร่างกายเราเลยทีเดียว